ต่อใบขับขี่ต้องขอใบรับรองแพทย์และต้องทำยังไงบ้างวันนี้มาริมาบอกครับผม สวัสดีครับผมมาริหรือ ridshare นะครับใครไม่แชร์แต่ ridshare ครับผมนะครับผมวันนี้นะมาริก็จะมาบอกวิธีการขอใบรับรองแพทย์เพื่อที่จะไปต่อใบขับขี่นั่นเองนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นใบขับขี่รถมอเตอร์ไซค์หรือใบขับขี่รถยนต์หรือใบขับขี่อื่นๆเนาะเกี่ยวกับการต่อใบขับขี่รถนั่นเองนะครับผมนะฮะก่อนอื่นเลยนะครับผมนะเราสามารถที่จะไปที่โรงพยาบาลก็ได้นะโรงพยาบาลเอกชน รัฐก็ได้หรือว่าจะเป็นคลินิกก็ได้นั่นเองนะครับนะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะบังริดแนะนำว่าเป็นคลินิกดีกว่านะครับผมเพื่อที่จะได้รวดเร็วนิดนึงนะครับเพราะโรงพยาบาลเนี่ยอาจจะคนคนเยอะเนาะคนไข้เยอะเนาะอาจจะทำให้เสียเวลานะนี่นะครับผมแต่ว่าจะมาบอก rate ราคาอย่างนี้ก่อนนะครับผม rate ราคานะเออถ้าเป็นโรงพยาบาลรัฐหรือว่าอนามัยนะครับก็อยู่ประมาณที่ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยนั่นเองนะครับผมนะส่วนโรงพยาบาลเอกชน นะครับกับคลินิกนี่ก็จะอยู่ที่ประมาณ rate ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเช่นกันนั่นเองนะครับแต่ส่วนใหญ่จะห้าสิบไม่มีนะแต่เอกชนนะครับส่วนใหญ่จะเป็นแปดสิบ หนึ่งร้อย ร้อยกว่าอะไรเงี้ยครับแล้วแต่ที่นั่นเองนะครับผม แล้วแต่ละที่เนี่ยมันก็จะบอกว่าหมอตรวจสอบเบื้องต้นนะก็ไม่เหมือนกันด้วยเนาะบางที่เนี่ยครับผมนะที่มาริเคยไปขอใบรับรองแพทย์นะครับเพื่อที่จะไปต่อใบขับขี่บ้างโน่นนี่นั่นบ้างเนาะบางที่เนี่ยคือเขาจะตรวจนิดนึงนะครับผมตรวจในที่นี้หมายถึงว่าตรวจร่างกายของเราอย่างเช่น สายตาเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างมองสีเขียวสีแดงสีส้มอะไรชัดไหมอะไรเงี้ยครับแต่บางที่เขาไม่ตรวจเลยเหมือนสดๆเมื่อวานเลยนะครับบางที่ก็ไปขอเอ่อติดต่อขอใบรับรองแพทย์ใช่ไหมเพื่อที่จะไปต่อใบขับขี่รถยนต์นะครับ จากสองปีเป็นห้าปีเนาะแล้วก็บางที่รออยู่เนาะเพราะว่าคือไปที่คลินิกคลินิกนึงเนาะเป็นเอกชนนะครับแล้วก็เขาเนี่ยมีคนไข้อยู่คนไข้นึงนะครับแล้วบางที่ก็รอ รออยู่เนาะรออยู่ประมาณเกือบเกือบ เกือบเกือบครึ่งชั่วโมงหรือประมาณยี่สิบนาทีได้นะครับผมนะรออยู่เนาะแล้วหลังจากนั้นครับ ตรวจออกเข้าไปพบหมอหญิงไม่ถึงสิบวิครับ คือ <laughs> คือแบบเขาจะมีแบบฟอร์มนะครับเป็นแบบฟอร์มแบบใหม่นะครับใบรับรองแพทย์นะครับที่เอาไว้ต่อใบอนุญาตการขับรถนะครับคือก่อนที่จะไปพบหมอเนี่ยคือมันก็ต้องกรอกข้อมูลของโซนมันก่อนเนาะแล้วหลังจากนั้นครับพอเข้าไปพบแพทย์ปุ๊บเนี่ยแล้วแพทย์ก็จะเขียนปุ๊บเขาเขียนไม่ถึงสิบวิเสร็จนะครับโดยที่ <laughs> ไม่ถามอะไรบางเรื่องสักคำเลย แล้วพอพอก็เขียนเสร็จก็ เออปั๊บเขาก็ยื่นให้กับเออคนที่เป็นเจ้าหน้าที่พยาบาลนะครับแล้วคือบางลิก็ ถามว่าเออเสร็จแล้วเหรอครับคือบางลิเพิ่งนั่งปุ๊บเอ้าเสร็จแล้ว <laughs> อย่างเงี้ยครับ แล้วแล้วก็คือบอกว่าอ๋อเสร็จแล้วครับเออก็แข็งแรงดีนี่ก็ไม่ได้มีอะไรนั่นเองนะครับผมนะอันนี้ก็คือมาเล่าให้ฟังนั่นเองนะครับคือจริงๆอ่ะเออหมอก็ควรจะต้องตรวจเช็คคนไข้เอ้ยคนที่มาขอนิดนึงนะครับนะอันนี้คือทางที่ดีเนาะแต่ว่าคือแบบก็ไม่เห็นว่าเขาตรวจแต่อันนี้ก็ไม่ได้ว่าอะไรอันนี้ก็คือเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับเออเหมือนเพราะว่าบางที่ที่มันไปคือแบบเออปั๊บเขาจะตรวจ ดูสายตาเราด้วยว่าเห็นชัดไหมมีอะไรผิดปกติไหมก็ต้องถามคนที่มาขอใบรับรองด้วยเนาะแต่นี่ก็คือหมอคนนั้นก็บอกว่า เออก็ก็แข็งแรงดีนี่เสร็จแล้วครับเนี่ยแค่นี้เลย <laughs> โอเคนะครับผมนะขั้นตอนคือไปที่คลินิกหรือโรงพยาบาลนะครับ แล้วก็ติดต่อ เอ่อทางเจ้าหน้าที่ก็ได้ครับว่าเนี่ยเราต้องการที่จะมาต่อเอ่อขอใบรับรองแพทย์เพื่อไปต่อใบขับขี่รถนะครับผม ก็คือเขาก็จะมีแบบฟอร์มมาให้เรากรอกนั่นเองนะครับผมแล้วหลังจากนั้นเราก็กรอกข้อมูลแล้วก็รอพบแพทย์ แค่นี้เลยครับ แล้วก็พอหลังพบแพทย์ปุ๊บก็เสียตังค์หรือจ่ายตังค์นั่นเองครับแปดสิบห้าสิบร้อยแล้วแต่นั่นเองนะครับผม โอเคนะครับ หวังว่าทุกคนได้ประโยชน์จากการฟังคลิปวิดีโอนี้นั่นเองนะครับผมวันนี้มาเล็กขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ จุ๊บปอก
มาลิขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ฝากติดตามด้วยเนาะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดระฆังดังตุ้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 งไปเลยนะครับผม โอเค ปอก
Amazing!